ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลองลองลองหน่อยลองของซะหน่อยโหยืนเก๊กกันเชียว ยืนเก๊กกันเชียวยืนเก๊กกันเชียวจัดไปจัดไป วงแตกวงแตก บีม เอ็กซ์ Store บริการเติม Robux สำหรับคนน่ารักและหล่อเท่ อีกทั้งยังมีบริการกดโค้ดไอเทมในเกมต่างๆมากมาย เช่นขาด้วน ยู เอฟ โอ หรือแม้แต่หมวกวอลคิลี่ ใครที่อยากเติม Robux และซื้อไอเทมก็ไปจัดกันเลยที่ บีม เอ็กซ์ Store ลิงก์แฟนเพจและเว็บไซต์อยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ พบกันอีกแล้วในแมป โฟร์ คิง หรือแมป College War หลังจากที่ผมไม่ได้เข้ามาเล่นแมปนี้เป็นเวลานานเนี่ย มันก็ได้มีคอมเมนต์ของน้องคนหนึ่งบอกผมมาว่า แมปนี้ได้มีอัปเดต game pass ใหม่เข้ามา นั่นก็คือ game pass อาชีพทหาร แต่ผมก็ไม่รอช้าแน่นอน เพราะว่าผมได้กด game pass นั้นมาแล้ว เพื่อจะเอามาลองเล่นในคลิปคลิปนี้นี่แหละ เกมพาสอาชีพทหารนะครับ ก็จะมีราคาอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ Robux โดยเพื่อนสามารถซื้อ game pass อาชีพทหารได้จากข้างนอกเกมแล้วนะ ถ้าเกิดเข้ามาในเกมเนี่ย เราจะไม่เห็น game pass ของอาชีพทหาร เอาละเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ย เรามาเปลี่ยนอาชีพเป็นอาชีพทหารกันเลย โดยวิธีเปลี่ยนก็เหมือนเดิม สามารถเข้ามาได้ที่ทีมแล้วก็เลือกมาที่ล่างสุดอาชีพทหาร นี่ทุกคนอาชีพทหารที่เราใฝ่ฝันมาแล้ว แต่เราจะวาร์ปมาเกิดที่สถานีตำรวจนะ น่าจะที่เดียวกับของตำรวจเลย แล้วของที่เราได้มันก็เหมือนตำรวจมากเลยนะ มีไม้กระบอง มีนกหวีด กุญแจมือ แล้วก็ปืนตำรวจ แต่สิ่งที่มันพิเศษก็คือ นี่ ปืน เอ็ม สิบหก โอ้ ปกติปืนนี้เนี่ย เราสามารถได้ก็ต่อเมื่อเราซื้อ game pass Black Market ซึ่ง game pass Black Market เนี่ยมาราคา ห้าร้อย Robux แต่ว่าอาชีพทหารของเราราคา ห้าร้อยห้าสิบ Robux ก็ถือว่าไม่ต่างกันมาก ไปดูดีมี รถทหารจอดอยู่ด้วยสองคัน ไม่น่าขึ้นได้นะ น่าจะ น่าจะเอามาจอดเฉยๆขับไม่ได้แน่นอน อ่า มาละ เหยื่อ เหยื่อคนแรก โอ้ย มันคิดจะทำร้ายทหารเหรอ จัดให้มันหน่อย จัดให้มันหน่อย เอ้ยเอ้ย ปืนพี่มีหลายนัดนะ ยิงว่าวก็ยิงซ้ำได้น้อง โอ้ทำไมนี่มันกล้ามาเล่นกับเราวะ โอ้ ไม่มีค่าหัวด้วย เพื่อนมามาแล้ว มาดิ ทะลึ่งเหรอ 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 เออ ไอ้ปืนนะผมว่าแค่แม็กเดียวเราสามารถยิงได้เป็นแบบ สามสี่ คนเลยนะ มันกระสุนมันโคตรเยอะอะ เอ้ยดูดูไอ้นี่มันมันกลัวแล้วละ มันโดนเรายิงล้มไปเมื่อกี้ไง <laughs> พอคราวนี้มันไม่กล้าเล่นกับเรานะพวกนี้ ดูดูมันจะกล้าเล่นอยู่ไหม ถ้าเล่นโดนยิงอ่ะพูดแค่อ้าวทะลึ่งทะลึ่งทะลึ่ง ไม่เข็ดนะไอ้นี่ไม่เข็ดนะ ทำไมผมรู้สึกว่าเรามาเล่นเป็นอาชีพทหารเราแบบมันไม่ค่อยมีคนมากล้าตีกับเราอะ ปกติถ้าเกิดผมเล่นเป็นตำรวจนะมันจะแบบมีแต่คนมารุมตีตีจนแบบไม่มีทางสู้อะขนาดมีปืนตั้งเยอะ แต่เรามาเป็นทหารแล้วเราแบบสบายมากเลยเดินไปทางไหนก็ไม่มีคนมายุ่ง โอ้สงสัยชุดทหารมันจะแบบออร่าดี แต่ว่าไงเพื่อน เฮ้ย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  ไอ้ไอ้นี่ไม่ใช่วะไอ้นี่ไม่ใช่คนปกติมันบ้ามันกล้ามาตีกับปืน เอ็ม สิบหก อ่า โอ้พอชักปืนออกมาก็วิ่งหนีแล้วน้อง โอ้ยนี่ขี้กลัวเกินเมื่อกี้ยังถือมีดมาฟันพี่อยู่เลยไม่ใช่เหรอเฮ้ย ทำไร ใครบอกให้ขโมยเงินหยุดหยุดไม่ใช่ตำรวจแต่ก็จับได้นะ ไม่ใช่ตำรวจแต่ก็ยิงตะกรวดได้เหมือนกันเอาเอาเอาไม้กระบองทุบเลยเราไม่ต้องใช้ปืนมันยืนนิ่งให้เราทุบแล้วทุกคน แบะแบะ แบะเอาเอาเอาหนีอย่าหนีอย่าหนี หนีโดนยิงพูดแค่นี้แหละ รอดไม่ไกลหรอกรอดไม่ไกลอย่าโดบอย่าโดบ กล้าโดบบอ โอ้ยโอ้ยโอ้ยตกใจเฮียอยู่ดีโผล่มาจากร้านขายของอะไรไม่รู้เนี่ย เอ้ยอย่าตีกันน้องอย่าตีกันหยุดหยุด กูช่วยใครดีวะเสื้อดำหรือเสื้อฟ้า เฮ้ย ขโมยของไอ้เสื้อดำเฮ้ยขโมยของเฮ้ย ไม่ได้นะขโมยของไม่ได้เอามาขอด้วยดิ <laughs> ได้เยอะไหมวะ โอ้สิบห้าบาทโอ้โอ้ย เกินไปไหมกูแย่งมึงสิบห้าบาทมาตีกูเลยเหรอก็ได้ก็ได้อยากจะลองไหมน้องอยากจะลองไหมน้อง <laughs> ดูเหมือนวิ่ง โอ้โดนแค่นัดเดียววิ่งโอ้โหมุดเข้าไป ร้านค้าเลยเหรอ ดูดูทุกคนเมื่อกี้มันเข้าไปแอบกินยาแก้มา แล้วมันก็จะวิ่งไปขโมยต่อ เดี๋ยวผมดักอยู่หน้านี่ดูสิ ไปขโมยทำไมไปขโมยทำไม บอกให้ออกมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่ไม่เข็ดไม่หลาบ ไม่เข็ดไม่หลาบไม่เข็ดไม่หลาบโอ้ยโอ้ย มั่วบ้านงานเหรอมึงมั่วบ้านงานเหรอมึงอะ มั่วแล้วมึงอะมั่วแล้วมั่วแล้วมั่วแล้ว เออขโมยของจนเป็นกิจวัตรประจำวันเลยนะมึงเนี่ย โอเคมาเก็บของกลางกันดีกว่าทุกคน เมื่อกี้คือเขาขโมยของไว้นะเราก็ต้องมาเก็บของกลางโอ้ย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 ออกไม่ได้โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าอย่าอย่าโอ้ไอ้นี่คนกำลังเก็บของกลางนะ เอาแล้วมึงเก็บของกูอย่างนั้นเลยเหรอโอ้นิสัย คนกำลังเก็บของกลางมาแย่งไปอย่างนี้เลยเหรอ อืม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  การเป็นอาชีพทหารนี่มันช่างสบายจริงๆ ต่างกันราวฟ้ากับเหวกับตำรวจ ถ้าเป็นตำรวจเนี่ยคงโดนคนลุมตีตายไปละ แต่นี่แค่ชักปืน เอ็ม สิบหก ขึ้นมาคนก็วิ่งหนีกันหมด โคตรสบายเลย ว่าแล้วทำไมแต่ละคนอยากเป็นแต่อาชีพทหาร ความฝันของเราก็คือ เราจะไปเป็นนายก เฮ้ยนี่นี่มันยืนนิ่ง เดี๋ยวผมจะมาลองนับดูดีกว่าว่าปืน เอ็ม สิบหก ของเราเนี่ยมันยิงคนกี่นัดถึงจะตาย หนึ่งนัด สองนัด สามนัด สี่นัด ห้านัด หกนัด อุ้ยหกนัดตาย แล้วหนึ่งแม็กมีสามสิบห้า โอ้ยิงได้กี่คนวะ ตั้งห้าหกคนอ่ะทุกคน โคตรโหด อุ้ยใครบอกให้วิ่งตีกัน ใครบอกให้วิ่งตีกัน สามศพเมื่อกี้ แม็กเดียวสามศพ อุ้ยเห็นไหมว่าปืนมันโหดขนาดไหน เฮ้ย ไอ้นั่นมันจะเล่นกับเราอ่ะ ดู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  ไอเด็กเฮอหมอยคิดว่ามีปืนแล้วจะสู้กับทหารอย่างเราได้เหรอ อ๋ออย่าหนีดิ อย่าหนี อย่าหนี พี่ควัก เอ็ม สิบหก มาแล้ววิ่งหนีเชียว โอ้โห ไอเด็กนี่โคตรขี้กลัว เออ ล้มไปดิ โอ้ พอเราไม่ชักปืนแล้วยิงใส่เราเอา ใส่เราเอา ขอโทษ <laughs> น่าสงสาร นี่ไงทุกคน อันนี้คือ Black Market สำหรับคนที่ซื้อเกมพาร์ท Black Market เนี่ยนี่ก็คือปืนที่เราจะสามารถซื้อได้เมื่อเรามี Black Market แต่ถ้าเกิดเรามีอาชีพทหารเนี่ย เราสามารถมีได้หมดเลยนะ ปืนพวกเนี้ย นี่ปืน เอ็ม สิบหก ลูกซองแล้วก็เอาได้ โอ้สบายอะถ้าเกิดเราซื้ออาชีพทหารอะเรามีแถมให้ฟรีด้วย โคตรคุ้ม โอ้โห เป็นฝูงเลย แต่ว่ากระสุนเราเหลือยี่สิบนัด ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ลองลองลองหน่อย ลองของซะหน่อย โอ้โห ยืนเก๊กกันเชียว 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 จัดไปจัดไป วงแตก วงแตก ผมจำได้ว่ารอบก่อนก่อนที่ผมจะเลิกเล่นไปเนี่ย ผมได้ฝากปืนสไนบาเลตไว้กับตู้ล็อกเกอร์ แต่ว่ามันมีปัญหาก็คือ ผมพยายามจะเปิดตู้ล็อกเกอร์ที่สถานีตำรวจละ แต่ว่ามันเปิดไม่ได้ทุกคนดูดิ มันทำยังไงก็เปิดไม่ได้เลย สงสัยผมจะต้องเสียสละอาชีพทหารนี้ไปละ เดี๋ยวผมขอลาออกไปสมัครโรงเรียนก่อนแล้วกัน นี่ทุกคนเราได้กลับมาอยู่ที่โรงเรียนอีกรอบแล้ว เดี๋ยวเราไปเอาปืนที่โหดที่สุดในเกมกันเลยดีกว่า เราเก็บไว้ในตู้ล็อกเกอร์ในรอบที่แล้ว ปืน snipe Barrett ว้าว อย่างเฟี้ยว ยาวยิ่งกว่าบ้องข้าวหลาม มาจัดเลย ลองยิงคนสักคนก่อนเลย นี่ไปก่อนหนึ่งตัว น็อกระยะไกล เอาไอ้นี่ไอ้นี่ซ้ำเพื่อน ไอ้นี่ซ้ำเพื่อนหนอ ซ้ำเพื่อนหนอ <laughs> บอกแล้วมันคือปืนที่โหดที่สุดในเกม ถ้าเกิดยิงโดนนะนะ ผมจำได้ว่ารอบที่แล้วที่ผมเล่นปืนนี้เนี่ยในเซิร์ฟมันไม่ค่อยมีคน แต่ว่าคราวนี้ล่ะ คนเยอะมากมาย เสร็จตูแน่ ปื้มไปนัดหนึ่ง <laughs> ไอ้นี่ไม่รู้ตัว เอ้ย กูตายได้ไงวะ มึงมึงโดนปืนสไนไงเพื่อน นี่ทุกคน เห็นคนกำลังทุบตู้อยู่ไหม เดี๋ยวผมยิงสไนไปตั้งแต่ตรงนี้เลย ดูนะมันจะแบบตายโดยที่ไม่รู้ตัว อ้าว โอ้โห มันแอบมุมก่อน กำลังจะยิงเลย เอ้ย เอ้ย อ๋อ ทาลึง ทาลึง <laughs> เป็นไงล่ะน้อง อ้าวอ้าวอ้าวทะลึ่งทะลึ่ง ตายไม่รู้ตัวนะทะลึ่งอ่ะ เห็นปืนพี่เปล่าน้อง โอ๊ย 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 ใครยิงกูบ้างนะ ไอ้นี่ก็ยิงใช่ไหมน่ะ เมื่อกี้อ่ะ มึงแน่เลยมายิงหลังกูอ่ะ มานี่มึงอ่ะ ไปหลบหลังเสานะมึงอ่ะ ไปหลบหลังเสาเหรอ อุ้ย โคตรเศร้าเลยทุกคน เมื่อกี้ปืนบาเลตราคา สี่ร้อย Robux แล้วได้หายไปแล้ว ผมรู้สึกเศร้าเป็นอย่างมาก นี่พวกโรงเรียนนี้เลยกูจำได้ ไอ้โรงเรียนเสื้อน้ำเงินนี่แหละที่มึงทำบาเลตกูตกมานี่ มานี่ มานี่ มานี่มึงอะไปเลยสองศพ อืม สามศพ <laughs> เป็นไง ใครบอกให้ทำบาเลตพี่ตกน้อง พี่โกรธนะ อย่างนี้พี่ต้องเอาปืนโหดมาเล่นน้อง ไปอีกศพไหม ไปอีกศพไหม นี่สะใจสะใจว่าได้ฆ่าคนสี่ศพโว้ย อุ้ย ทำหน้าบูด <laughs> อุ้ยขอโทษ ก็บาเลตมันตกอ่ะ คนมันก็ต้องโกรธหน่อย เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่อยากมาเล่นก็สามารถเข้ามาได้ที่ Map college war แนะนำเลยว่าอาชีพทหารเนี่ยโหดมาก สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนละ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย โอ้ยโอ้ยโอ้ย